ครับก็สวัสดีอาจารย์นะครับผมก็สอบมิดเทอมนะครับผมผม Jesada Metheewutthikonkun นะครับ ได้โจทย์ข้อนี้มานะครับแล้วก็รหัสของผมลงท้ายด้วยสามนะครับ ก็ P ก็จะเลยเท่ากับสามตันนะครับผม ตามรูปนะครับ ครับต่อไปนะครับก็คือแสดง การแสดงวิธีทำนะครับอย่างแรกนะครับก็คือการ อ๋อเราได้รูปนี้มานะครับมีความสูงเท่ากับสี่เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ย ความยาวนะครับเท่ากับสิบสองเมตรนะครับแล้วก็แบ่งเป็น สามส่วนครับส่วนละสี่เมตรนะครับ ต่อไปครับคือก็คือการหา reaction นะครับอย่างแรกก็คือการหาโมเมนต์ในจุด A นะครับซึ่งจุด A ผมก็ให้เป็นจุดนี้นะครับ คำนวณเสร็จสิ้นครับอ๋อเรามีแรง P มากระทำที่ ระยะสี่เมตรสูงสี่เมตรนะครับสามตันตรงนี้ ก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับก็คือ ตามเข็มเป็นบวกทวนเข็มเป็นลบนะครับ เราก็จะได้ แทนลงไปในสมการของโมเมนต์ A เท่ากับศูนย์นะครับเราก็จะได้ค่า บี วาย ออกมาตรงนี้ครับเท่ากับหนึ่งตันนะครับแล้วก็ แทนเข้าไปในสูตรของซิกมา y เท่ากับศูนย์นะครับแรงขึ้นเป็นบวกแรงลงเป็นลบเนาะ แทนเข้าไปในสมการนะครับเราก็จะได้ค่า เอ วาย เท่ากับสองนะครับ ก็จะได้รูป free body ประมาณนี้นะครับ ตามรูปทางซ้ายมือ อ่าครับต่อไปนะครับก็คือวิธีการคำนวณหาแรงภายในนะครับ ก็ผมเนี่ยจะเริ่มที่จุด A นะครับก็คือมีแรง reaction ขึ้นไปเท่ากับสองตันนะครับ อ่าแล้วก็ พอมีแรงขึ้นเข้าไปนะครับตามกฎความสมดุลนะครับก็จะมีแรงลงเข้ามานะครับสองตันเท่ากันซึ่งแรงตัวนี้เป็นแรง compression นะครับหรือว่าแรงบีบอัดเนาะ มันก็จะเป็นแรงที่พุ่งเข้าหาจอยนะครับ จุดพิจารณาจุดต่อไปนะครับก็คือจุด H นะครับคือจุดนี้เนาะครับก็เรารู้นะครับว่ามันมีแรง compression เข้ามาสองตันนะครับในแนว ในแนวแกน y เนาะแล้วก็ จะเห็นว่าใน free body รูปนี้นะครับมันจะมีแรงย่อยอยู่นะครับก็คือเราก็ หาค่าแรงย่อยจากสูตรสามเหลี่ยมนะครับผมสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ ก็จะหาค่าออกมาได้เท่ากับ แรงย่อยในแนวดิ่งนะครับก็จะได้มีค่าเท่ากับสองตันนะครับเป็นแรง tension เนาะเป็นแรงเป็นแรงดึงนะครับแล้วก็ จากสูตรสามเหลี่ยมคล้ายนะครับเราก็จะได้ แกนแรงในแนวราบนะครับแรงย่อยในแนวราบเท่ากับสองตันนะครับเป็นแรง tension เหมือนกันเนาะ แล้วก็ เราก็จะรู้ค่าต่อไปนะครับก็คือค่าของแรงภายในของ แท่ง เอช เอฟ นะครับ เอช เอฟ คือแท่งนี้เนาะมันก็จะได้เท่ากับสองตันนะครับเป็นแรง compression เนาะเพราะว่าแรง แรงย่อยกับแรงภายนอกเนี่ยมันมีค่าตรงกันข้ามกันนะครับ อืม ต่อไปนะครับ ก็จะพิจารณาในจุดของ จุด G นะครับผม ซึ่งเรารู้ค่าแรงย่อยแล้วนะครับ ว่ามันเป็นแรง tension สอง ตันทั้ง สอง แกนเลยนะครับ ในแนวราบแล้วก็แนวดิ่งเนาะ คราวนี้เราก็จะรู้ค่าของแท่งแรงภายในของ จี อี นะครับ ก็จะเป็นแรง tension นะครับ เป็นแรงออก เป็นแรงดึงนะครับ สอง ตัน แล้วก็อ๋อเมื่อกี้ผมลืมอธิบายตรงนี้ไป ก็คือในจุดพิจารณาจุด A นะครับ เราจะเห็นว่าแท่งของ เอ จี นะครับ มันจะเป็นเอ่อ zero force member นะครับ ก็คือแรงภายในเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องมาเลยนะครับ ก็คือเป็นแท่งเดียวกันเนาะของของในจุด G นะครับ ที่เป็นแท่งของ เอ จี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็แรงของ จี เอฟ นะครับ ก็คือเราดูจากแกนแรงย่อยนะครับ แรงย่อยเรามีเป็นแรง tension พุ่งออกนะครับ สอง ตัน เพราะฉะนั้นแรง reaction ในแนว จี เอฟ เนี่ยก็ต้องเป็นแรง compression นะครับ เท่ากับ สอง ตัน เพราะมันต้องตรงกันข้ามกันเนาะ มันจะได้เท่ากับเหมือนมันจะได้สมดุลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพิจารณาในจุด F นะครับ เยอะมากครับจุดนี้ ก็มันจะมีแรงภายนอกมากระทำสามตันนะครับ เป็นพุ่งเข้าหา joist นะ แล้วก็เรารู้อะไรมั่ง เรารู้ของแท่งเอ่อ เอช เอฟ แล้วนะครับ ว่ามันมีว่ามันเป็นแรง compression นะครับ แรงพุ่งเข้าเนาะ เข้าหา joist เท่ากับ สอง ตันนะครับ แล้วก็เรารู้แรง compression ของแท่ง จี เอฟ นะครับ สอง ตันพุ่งเข้าหา joist นะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าแรงย่อยตรงนี้นะครับ มันมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราก็ใช้สูตรของ sigma fx นะครับก่อนเนาะผมหาแนวราบก่อน ก็เป็น sigma fx เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะรู้ว่ามันจะมีแรงเข้ามาทางฝั่งแรงที่ไปทางขวาเนี่ย แรงไปทางขวาตรงนี้นะครับ แรงไปทางขวา สอง ตัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแรงฝั่งซ้าย สอง ตันนะครับ พุ่งเข้าไป คราวนี้เราก็จะรู้ว่ามันมีแรงสองแรงมากระทำตรงนี้แรงฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีแรงย่อยฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตันนะครับ แล้วก็แรงภายในของแท่ง เอฟ ดี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ไปฝั่งซ้าย แล้วก็มันจะได้สมดุลกับฝั่งขวานะครับ ที่มีแรงไปฝั่งขวาเนี่ยสองตันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะพิจารณาในในแนวแกนดิ่งนะครับ ก็คือใช้สูตร sigma fy เท่ากับศูนย์นะครับ แรงขึ้นเป็นบวกแรงลงเป็นลบเนาะ เราจะเห็นได้ว่าแรงขึ้นของเรานะครับ มันมีค่าเท่ากับ สอง ตันเนาะ มีแรงลงเท่ากับ สาม ตันนะครับ เพราะฉะนั้นแรงย่อยของเราก็ต้องมีทิศพุ่งขึ้นนะครับผมเอ่อหรือว่าถ้าในรูปเนี่ยก็จะเป็นแรง compression นะครับ ก็คือต้องมีทิศพุ่งขึ้นเพื่อให้มันสมดุลนะครับ ลง สาม ขึ้นไป สอง เพราะฉะนั้นแรงลง เอ้ย เอ่อ ขออภัยครับ เอ่อ แรงภายในตรงนี้ก็ต้องเป็น เป็นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะว่าแรงขึ้นจะได้เท่ากับสามเนาะเราก็แทนค่าเข้าไป ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่า แรงภายในเนี่ยมันเป็นแรง compression นะครับ หรือว่า แรงบีบอัดนะครับ ต่อไปนะครับจุดพิจารณาจุดต่อไปก็คือจุด E นะครับ เรารู้ ค่าของ แรงภายใน จี อี แล้วนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับสองตันเป็นแรง tension เนาะ แล้วก็แรงย่อยครับ ข้างในก็จะเป็นแรงแรง compression หนึ่งตันนะครับ ทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่งนะครับ มันอ๋อจากรูปครับเราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแรงในแนวแกนของเออแรงภายในของ E โอ้ขออภัยครับ แรงของแนว อี บี นะครับ ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นแรง tension เนาะ มีพุ่งออกไปหนึ่งตันนะครับ แล้วก็ แนวแกน อี ดี นะครับ ก็เป็น tension เหมือนกันนะครับ พุ่งออกหนึ่งตัน ก็ พิสูจน์ได้คือแรงทุกแรงเนี่ยมันทุกแกนมันจะสมดุลกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น จุด D นะครับ พิจารณาที่จุด D นะครับ เรารู้ค่าของ รู้ค่าของ แรงภายใน เอฟ ดี แล้วนะครับ ว่าเป็น compression หนึ่งตันนะครับ แล้วก็มีแรงในแนวเอ่อ ดี อี นะครับ เป็น compression อ๋อขออภัยครับ เป็น tension นะครับ แรงพุ่งออกหนึ่งตันเนาะ แล้วก็ จากรูปเราก็จะรู้ว่า แรงภายในแท่งของ ดี ซี นะครับ ตรงเนี้ย ดี ซี นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ zero force member เนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นแรงย่อยนะครับ ในแนวของ ดี บี เนี่ย มันก็จะมี แรงย่อยเป็นแรง compression นะครับ แรงเข้าหา joint เนาะ เท่ากับหนึ่งตันทั้งสองแกนนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นพิจารณาที่จุด B นะครับ จากจุด B เนี่ย เราจะรู้ว่ามันมี reaction มานะครับ จากที่เราหา reaction นะครับ บี วาย เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งตัน ก็เป็นแรงพุ่งขึ้นเนาะ ครับ แล้วก็เรารู้แรงย่อยนะครับว่ามันมีค่าเท่ากับ หนึ่งตันทั้งสองแกน แล้วก็เป็นเป็นแรงประเภท compression นะครับ หรือว่าแรงบีบอัดเข้าไป แล้วก็ เราก็รู้ แรงปฏิกิริยาในแนว อี บี นะครับ ในแท่ง อี บี ว่าเป็นแรง tension พุ่งออกหนึ่งตันนะครับ แล้วก็เรารู้ว่า เส้นของ บี ซี นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ zero force member เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็มาพิจารณาจุดสุดท้ายนะครับ ก็คือจุด C นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น zero force member ทั้งสองทั้งสองแท่งเลยนะครับ จากที่เราคำนวณมา ก็ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการคำนวณมือเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหลังจากที่เราหาแรงภายในเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะมีออกประมาณนี้ก็คือเครื่องหมายลบนะครับ ให้เป็นสัญลักษณ์ของ compression นะครับ หรือว่าแรงอัดเนาะ แล้วก็เครื่องหมายบวกเป็นแรง tension นะครับ หรือว่าแรงดึงนั่นเองนะครับผม ก็จะเห็นว่าในรูปเนี่ยเราก็จะมี zero force member ทั้งหมด สาม แท่งนะครับ แท่งแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ A อะไรนะสักอย่าง ในส่วนของ เอ จี นะครับ โอเค ครับ ในส่วนของ เอ จี นะครับ ตรงนี้ zero force member แล้วก็เป็นของ ซี บี แล้วก็ ซี ดี อ่ะ น่าจะ ซี ดี นะครับ ถ้าผิดขอไปอ๋อโอเค ถูก เป็น ซี ดี นะครับ ก็คำนวณมือเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบโดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ ซี ซี ที นะครับผม ซี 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 ที Truss นะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ ขออนุญาตจบ Intro ตรงนี้เลยเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใช้ ซี ซี Truss ตรงนี้นะครับ ก็ขอไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะครับ โอเค อันแรกนะครับ เราก็คำนวณจุดต่อก่อน ซึ่งจุดต่อของเรามีทั้งหมด A B C D E F G H แปด นะครับ แปดจุด แปด จุดต่อ มีชิ้นส่วนทั้งหมด สิบสามถ้าจำโอเค สิบสาม นะครับ แล้วก็จำนวนหน้าตัด หนึ่ง เนาะ โอเค กดตกลง ต่อไปนะครับ ไปที่พิกัดจุดครับ พิกัดจุด ผมคำนวณไปแล้วสักครู่นะฮะพิกัดจุดนะครับ ขออนุญาตตามนี้เลยนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับผม จุดที่สองผมให้เป็น สี่ นะครับ จุดที่สามผมให้เป็น แปด นะครับ จุดที่สี่ให้เป็น สิบสอง นะครับ จุดห้าผมให้เป็น สิบสอง แกน y เท่ากับ สี่ นะครับ เพราะสูง สี่ เนาะ แล้วก็เป็น แปด เท่ากับ สี่ นะครับ แล้วก็เป็น สี่ สูง สี่ นะครับ แล้วก็จุดนี้ศูนย์แล้วก็สูงสี่นะครับ กดตกลงปุ๊บ อืม ก็จะตามรูปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการหาพินเนาะ ซึ่งจุดแรกเนี่ยเป็นพินแบบมี reaction ทั้งสองแกนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สี่ อ่ะ จุดที่สี่ เป็น ศูนย์ หนึ่ง ปึ๊บ โอเค ตามรูปเนาะ เอ่อ อ้อ ผมลืมขึ้นรูปให้ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ขออนุญาตนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ดาวน์โหลดนะครับ อืม ผมจะรูปไหนให้ดี รูปนี้แล้วกันเนาะ ขออภัยครับมันไม่ขึ้นให้เนาะ ขออภัยในความไม่ชำนาญของ ของ เครื่องมือนะครับแต่ผมขออนุญาตเปิดเป็น แบบนี้แล้วกัน จะขึ้นให้ ดาวน์โหลด ภาพมันกลับเนาะ โอเคผมขึ้นรูปให้ทาง ขวามือหน้าจอนะหวังว่าจะเห็นนะ อืม ครับ แล้วก็อ๋อเมื่อกี้ถึงไหนนะ เมื่อกี้เรา อ๋อโอเคต่อไปครับหาพินแล้วแล้วก็ใส่ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนขออนุญาตครับ คือจริงๆผมทำโปรแกรมตัวนี้ก่อนที่จะไปทำมือนะครับเพราะว่าจะจะได้รู้ ก่อนนะครับว่า ต้องไปยังไงนะฮะ ว่าชิ้นส่วนไหนเป็น zero force member มั่งนะฮะ ขออนุญาตใส่เลขตามเลยนะครับ แปดแล้วก็ไปเจ็ดนะครับก็ แปด เอ๊ะ แปดเจ็ดแปดสองนะครับ แปดสองเสร็จแล้วก็ไปสองสาม สองสามแล้วก็ไปสอง เจ็ดเนาะ โอเค แล้วก็ไปไหนต่อแล้วก็ไปเจ็ดหก ผิดเจ็ดหกนะครับ เจ็ดหกเสร็จไปเจ็ดสาม แล้วจากนั้นก็ ไป สามหกนะครับสาม หกแล้วก็ไปสามสี่ใช่ไหมโอเค สามสี่ครับแล้วก็ไปหกห้า ห้านะครับแล้วก็ไปหกสี่ สี่นะครับแล้วก็ไป สี่ ห้านะครับ กดตกลงปึ๊บอ๋อโอเคเราก็จะได้ตามรูปเลยนะครับนี่นะฮะรูป ได้เหมือนกันเป๊ะ นะครับต่อไปก็จะเป็นการ สมบัติวัสดุนะครับจากข้อมูลที่ให้มานะครับพื้นที่หน้าตัดเนี่ยอาจารย์ให้มาเท่ากับยี่สิบ ซี เอ็ม กำลังสองนะครับผมต่อไปครับความยืดหยุ่นค่าโมดูลัสยังให้มาสองล้านนะครับ โอเคสองล้านกดตกลง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแรงภายนอกนะครับซึ่งผมมีแรงภายนอกที่จุดเจ็ดนะฮะจุดต่อที่เจ็ด สามตันก็เป็นหน่วยกิโลก็เป็น สามพัน นะครับ โอเคกดตกลงอ่า อ๋อขออภัยใส่ผิดนะครับเพราะว่า มันต้อง เป็นแรงพุ่งลงก็ต้องใส่ลบลงไปนะครับกดตกลงนะฮะก็จะได้ตามรูป เอ่อต่อไปนะครับก็คือการเซฟข้อมูลก่อนนะครับเซฟข้อมูลซึ่ง ก็ เซฟไปให้ชื่อว่า mid แล้วกันนะครับ mid หนึ่งโอเค mid หนึ่งเนาะ กดเซฟนะครับแล้วก็ทำการคำนวณนะฮะตรงนี้เลยปั๊บกดเริ่มนะครับ คำนวณเสร็จกดออกครับ ต่อไปนะครับค่าที่เราจะรู้ก็คือ ค่าแรง reaction นะฮะ ที่จุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนาะ เอ่อจุดหนึ่งจุดสี่นะครับ ซึ่งก็เห็นว่า เท่ากันเลยนะครับผม นี่นะฮะ จุดหนึ่ง บี วาย นะครับจุดที่สี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เอ วาย เท่ากับ สองพัน นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อะไร เราต้องหา reaction เนาะ อ่าเนี่ยครับค่า reaction เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีค่าเท่ากันนะครับซึ่ง ปฏิบัติมือผมใช้หน่วยเป็นตันเนาะมันก็เลย นะครับหน่วยเป็นตัน ต่อไปก็จะเป็น reaction อ๋อกดไปแล้วขออภัยครับนี่ครับก็จะเป็น แรงภายในชิ้นส่วนนะครับ ก็เห็นว่ามันมีค่าเท่ากันพอดีเนาะ ถ้าเราแปลงเป็นหน่วย เขาเรียกอะไรนะแปลงเป็นจากตันเป็นกิโลนะครับเราก็จะได้ค่าพวกนี้มาพอดีแล้วก็จากในรูปในตารางเนี้ยเราก็จะเห็นว่าใน เอ่อชิ้นส่วนที่สองนะครับ ชิ้นส่วนที่ สอง ชิ้นส่วนที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม เนี่ย เท่ากับ ศูนย์ ก็เพราะว่ามันเป็น zero force member นั่นเองนะครับ จากที่เราคำนวณหาแล้วนะครับเนี่ย เราก็จะรู้ว่านี่นะครับ เอ จี นะครับ เอ จี บี ซี ซี ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ zero force เท่ากับ ศูนย์นะอันนี้ก็จะเป็นภายในชิ้นส่วนครับ กราฟิกแรงภายในชิ้นส่วน อันนี้เป็น reaction อ่า อันนี้เป็นค่านะครับ section area หนึ่งครับ นั่นแหละครับ อันนี้เป็นภาพต่างๆเนาะ การคำนวณ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแรงภายในนะครับผม จุดต่อ ก็เสร็จสิ้นครบถ้วนทุกประการนะครับ ก็หากผิดพลาดการใด เจษฎาขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ